สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสาวสูงวัยใจมักม่วนกันอีกแล้วค่ะเพื่อนๆวันนี้มาฝึกสมาธิฝึกสมอง ฝึกความจำด้วยท่าออกกำลังกายง่ายๆตามสาวสูงวัยกันค่ะเพื่อนๆเริ่มต้นด้วยการทำวอร์มอัพอบอุ่นร่างกายกันก่อนค่ะ ท่าที่หนึ่งนะคะ ปลายนิ้วเท้าแตะซ้ายแตะขวา มืออยู่เสมอหัวไหล่ ปลายนิ้วเท้าแตะซ้ายแตะขวา ยกมือขึ้นเหนือศีรษะนับเป็นหนึ่งครั้งค่ะ ทำทั้งหมด สิบถึงสิบห้า ครั้งค่ะเพื่อนๆ ฝึกใหม่ๆอาจจะดูงงนิดนึงนะคะ ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็จะคุ้นชินกับท่าเองค่ะ ท่าที่สองนะคะ โน้มตัวลงมาข้างหน้าสักเล็กน้อยนะคะ กางมือซ้ายไปด้านหลัง กางมือขวาไปด้านหลัง แล้วก็กางสองข้างไปด้านหลังพร้อมๆกันนับเป็นหนึ่งครั้ง ทำทั้งหมด สิบถึงสิบห้า ครั้งค่ะเพื่อนๆ ท่าที่สามนะคะ แตะเข่าซ้าย แตะเข่าขวา แตะฝ่าเท้าซ้าย แตะฝ่าเท้าขวานับเป็นหนึ่งครั้ง ทำทั้งหมด สิบถึงสิบห้า ครั้งค่ะเพื่อนๆ ท่าที่สี่นะคะ แทงเข่าซ้ายขวา บวกกับเตะไปด้านหน้าซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้ง ทำทั้งหมด สิบถึงสิบห้า ครั้งเช่นเดียวกันค่ะ มาต่อกันด้วยท่าที่ห้าเลยค่ะ เพื่อนๆ สควอตลงไปลุกขึ้นมาแทงเข่าซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้ง ทำ สิบถึงสิบห้า ครั้งค่ะ อย่าลืมแขม่วหน้าท้องร่วมไปด้วยตลอดเวลานะคะ สู้ๆค่ะ ท่าที่หกนะคะ จะเป็นการทำท่า knee to elbow crunches ซ้ายขวา บวกกับ side crunches ซ้ายขวา นับเป็นหนึ่งครั้ง ทำทั้งหมด สิบถึงสิบห้า ครั้งค่ะ มาต่อกันด้วยท่าที่เจ็ดเลยนะคะ จะเป็นการทำท่า front kick ซ้าย และทำ side kick ซ้าย ตามด้วย front kick ขวา side kick ขวา รวมออกมาเป็นหนึ่งครั้งค่ะ เพื่อนๆทำทั้งหมด สิบถึงสิบห้า ครั้งค่ะ ลองดูนะคะ สู้ๆค่ะ ท่าที่แปดง่ายๆเลยนะคะ จะเป็นการทำสควอตนะคะ ลุกขึ้นมาเขย่งปลายนิ้วเท้าแบบนี้ค่ะ นับเป็นหนึ่งครั้ง ทำเหมือนกันค่ะ สิบถึงสิบห้า ครั้ง อย่าลืมเขม่าหน้าท้องร่วมไปด้วยตลอดเวลานะคะ ท่าที่เก้าก็ไม่ยากจนเกินไปนะคะ ยืนตัวตรงนะคะ บิดไปซ้ายทีขวาทีแบบนี้นะคะ แล้วก็ก้มตัวลงมาข้างหน้า นับเป็นหนึ่งครั้งค่ะ ทำ สิบถึงสิบห้า ครั้งเช่นเดียวกันค่ะเพื่อนๆ สบายๆ แต่อย่าลืมเขม่าหน้าท้องร่วมไปด้วยตลอดเวลานะคะ ท่าที่สิบท่าสุดท้ายแล้วค่ะเพื่อนๆจะเป็นการทำท่าโททัสบวกกับ side lunge นะคะ แต่ซ้ายแต่ขวาเสร็จให้ลุกขึ้นมายืนตัวตรงก่อนนะคะ นับเป็นหนึ่งครั้งทำท่านี้ สิบถึงสิบห้า ครั้งเช่นเดียวกันค่ะเพื่อนๆ เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ออกกำลังกายง่ายๆตามสไตล์สาวสูงวัยใช้เวลาไม่นานบริหารได้ครบทุกส่วนสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ